สวัสดีครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เราจะมา <coughs> เก็บเห็ดกันนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกวันนี้หวยออกวันที่สิบหกนะฮะ สิบหกกรกฎาคมหกห้านะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่มีอะไรมากมายแต่ ให้ดูความเจริญเติบโตของเห็ด อันนี้ก้อนมินิที่ผมทำไว้นะ นี่เป็น เชื้อภูฐานที่ผมทำขึ้นมาเองนะ พวกนี้นะฮะ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าก็ก็ก็ขึ้นจริงๆฮะ จริงๆเลยนะครับ เก็บไว้ให้แฟนเขา นี่ก็เป็น ฮังการีนะฮะ ฮังการี นี่ครับ ขึ้นมาแล้วฮะฮังการี แป๊บนึงครับ นี่ ภูฐานอันนี้ฮังการี นี่ก็นางรมเทา เก็บได้เลยนะฮะ โอ้ชุดนี้ ชุดนี้ลืมเก็บเมื่อวานแฟนไม่ได้เก็บ บานแล้วอันนี้ภูฐาน อันนี้เป็นหน้าที่สามแล้วฮะนี่ เป็นหน้าที่สามแล้ว หน้าที่สาม ถ้าใครที่เคยดูคลิปผมก็จะจำได้ว่า เก็บชุดไหนยังไงนะฮะ ที่ผมเก็บมาเรื่อยฮะให้ดูเรื่อยนะฮะ ดูการเปลี่ยนแปลงของเห็ดดู ที่เขาออก มานะฮะ เอาหม้อมาใส่ด้วยนะครับ หม้อมาใส่ด้วย อ่า ครับ เห็ดที่ทำจากฟางนี่ก็ สรุปว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ต้องลงทุนเยอะฮะฟางก้อนหนึ่งยี่สิบห้าบาท แล้วก็ผสม ผสม กากน้ำตาล ลงไปนะครับ ปูนขาวลงไป นะครับ ยูเรีย นะครับแค่นี้เองฮะผสมไปแช่ฟางหนึ่งคืน หรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ โอ้ช่อนี้ออก จะเก็บยังไงช่อนี้รู้สึกว่าจะ บานเยอะเหลือเกิน นะเนี่ยนะเนี่ยนะปึ๊บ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  ปึ๊บ นี่อย่างนี้เลย ปึ๊บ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 อ๋อ โยกซ้ายโยกขวานะครับ นี่ช่อ ก่อนผมเก็บไปนะช่อหนึ่ง รู้สึกว่าจะสองช่อสองช่อครึ่งนะต่อหนึ่งกิโล <laughs> ให้แฟนเอาไปขาย นี่ฮะมันจะเริ่ม บานออกมาเยอะแล้วนะฮะ เนี่ยช่อนี้ก็ใหญ่เนี่ยช่อนี้อันนี้ อันนี้ นางลมเทานะฮะ จะกำเลยนะ อืม สวยดีนะฮะ ผลผลิตดีนะฮะทำจากฟางข้าวนี่ก็ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยล่ะ ถ้าใครสนใจ ทำก็ทำได้เลยเพราะว่าผม นำร่องให้ก่อนละ ผมเป็นคนที่ชอบทำเลย นำร่องอยู่แล้ว คนที่ คนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมครับ หาอาชีพเสริม รายได้เสริมนะครับ รายได้เสริมจากการทำงานก็นี่แหละครับ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดี โอ้ชุดนี้ออกเยอะมากนะดูดิ อันนี้ ออกเยอะมากเลยนะครับ เก็บยังไงได้เนี่ยออกเยอะมากเลย คนที่หารายได้เสริมก็ทำได้นะครับมีเวลาทำได้เลย นะครับ ไม่ขาย ทำไปเรื่อยๆฮะทำ หนึ่งวันละหนึ่งเตา ก็ได้อยู่สิบสองก้อนสิบเอ็ด สิบสองก้อนนะ ทำแบบผมเนี่ยสิบสองก้อนก็คือก้อนละ ถุงสิบสี่คูณยี่สิบหกเนี่ย ก็ได้อยู่นะครับ ผมจะแกะให้หมดเลยตอนนี้แกะให้หมดเลย ให้ได้ออกมาชุดใหม่ ให้แฟนเขา มาจัดการต่อ ผลเสียของการใช้เข็มเจาะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะออก ออกทุกรูเข็มเลยนะฮะมันจะ ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยลวดไปเลย จับได้ฮะร่วง นะครับ โอ้ อันนี้มันละ อันนี้ช่อนี้ใหญ่นะครับ ให้แฟนทำ ถุงละสี่สิบบาทครึ่งกิโลเอาไป ขายเนี่ย ช่อนี้ก็หนักกันนะเอาเรื่องกัน อืมครับ โอเค นี่นะครับ นี่ดอกใหญ่ดอกบานอยู่ข้างบนนะ เห็นไหมครับ ใครสนใจก็ไปทำได้นะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ โทรมาถามได้นะบางทีผมไม่ค่อยไปตอบคอมเมนต์นะฮะ ไม่มีเวลาเข้าไปดู ทำงานเรื่อยมาก็นอนเลยบางที ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ นี่ดอกมันยังเล็กแต่ก็เจ็บแล้ว ปนกันไป ผมอยากไอเอาชุดเก่าออกก่อนแล้วให้มันเกิดชุดใหม่มานะครับ อันไหนไม่สวยก็ให้ผมให้แฟนเขาเก็บไว้ทำกินนะที่บ้าน ผมชอบกินเห็ด เลยปลูกเห็ดนะฮะ ผมเป็นคนชอบกินเห็ดมากผมก็เลยปลูกเห็ด แต่ก่อนไปหาซื้อเขาเนี่ยโอ้โห ไปนั่นเลย เนี่ยชุดนี้กำลังออกมาครับชุดนี้ อันนี้นางฟ้าภูฐาน อันนี้ นางรมเทา ผมใส่ปนกันนะฮะชุดนี้ชุดสุดท้ายเนี่ยผมใส่ ฮังการีนางฟ้าภูฐานแล้วก็ นางรมเทา นะครับออกมาแล้ว ดูยังไงอันนี้ อันนี้นางรมเทา อันนี้ภูฐาน อันนี้ภูฐาน นะครับดูง่ายเลย เจ็บนะฮะเนี่ยออกมา เป็นปุ่ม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 อย่างนี้ฮะ ข้อดีของการใส่ใส่ สำลีอุดอย่างนี้ฮะดีมันจะออกมาตามนี้เลย ไม่ต้องเอาเข็มเจาะไม่ต้องใช้เข็มเจาะนะครับ ลองไปดัดแปลงกันดูนะฮะไม่ต้องใช้เข็มเจาะ ออกเต็มเลยฮะ เลือกออกมาแล้ว ภูฐานครับ นี่ครับฮังการี โผล่มาให้เห็นนะฮะเริ่มแล้ว เย็นๆคงได้เก็บกัน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะครับ มีอะไรก็เดี๋ยว ลงให้ดูเรื่อยๆอันนี้ก็เริ่มออกมาแล้วฮะอันนี้เป็น ภูฐานนะครับ ชุดนี้ภูฐานนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับสูตรนี้ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวมีอะไรก็ ค่อยคุยกันต่อนะครับผมบ๊ายบาย